กระเป๋าเดินทางใครชอบซิปแตกครับเอาตัวนี้ไปเลยรับรองซิปไม่แตกที่บอกว่าซิปไม่แตกนะครับเพราะว่ากระเป๋าเดินทางตัวนี้ไม่มีซิปนะครับผมถ้าไม่มีซิปแล้วจะปิดจะเปิดยังไงสังเกตตัวล็อกนี้นะครับผมนี่เขาสามารถใส่รหัสได้ด้วย เพราะตัวขอบกระเป๋าที่เอาไว้งับบรรจบกันแบบนี้นะครับผมแข็งแรงมากๆเพราะว่ามันเป็นโครงเหล็กแบบโครงเหล็กแข็งแรงทั้งสองฝั่งเลยนะครับถามว่าฟังก์ชันนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับบอกว่าเมื่อยจะไม่อยากถือแล้วเนี่ยมันก็มาห้อยแขวนอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมลากไปลากมาแบบนี้ได้เลยนะครับพลิกมาอีกด้านหนึ่งฟืบนี่คืออะไรที่วางแก้วนะครับผมเคยเป็นไหมสมมติว่าเราไปสนามบินไปเดินทางเงี้ยเราซื้อน้ำแต่เรายังกินไม่หมดเราไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนก็คือเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมวางปุ๊บแล้วก็ลากกระเป๋าลากไปลากมาดูภายในของกระเป๋าเดินทางกันบ้างนะครับผมเปิดออกมาแบบนี้ ฝั่งนี้ก็คือสามารถเก็บสัมภาระได้แบบนี้แล้วก็ปิด รูดซิปปิดได้ช่องตัวนี้ทุกคนอาจจะเอาไว้เก็บแบบว่าพวกแบบว่าแปรงสีฟันอะไรที่แบบว่ามันต้องแบบระบายอากาศส่วนนี้ก็อาจจะแบบว่าเป็นพวกครีมประทินผิวต่างๆส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ทั่วไปเลยเอาไว้ใส่เสื้อผ้านะใครตัวเล็กก็เอาเป็นตัวเตี้ยแบบนี้ใครตัวสูงก็เอาขึ้นมาแบบนี้นะครับความลื่นของล้อ แบบนี้ นี่